หนึ่งในเมนูยอดนิยมเมนูบรันช์นะครับของหลายๆคนก็คือขนมปังหน้าอะโวคาโดซึ่งเสิร์ฟมากับไข่ดาวน้ำหรือ poached egg นะครับวันนี้พลจะขอยกระดับเมนูนี้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งโดยแทนที่ตัว toast ด้วยกริลชีสแซนด์วิชครับเริ่มจากหน้าอะโวคาโดกันก่อนนะครับนอกจากอะโวคาโดแล้วพลเพิ่มความหอมมันของครีมชีสครับตัดรสด้วยมะนาวเลมอนและเกลือครับ เนียนกริบ ในการทำไข่ดาวน้ำหรือ poached egg นะครับเคล็ดลับอยู่ที่น้ำส้มสายชูครับใส่ลงไปในน้ำเล็กน้อยจะช่วยทำให้ไข่ขาวรัดตัวไม่กระจายออกครับปกติแล้วนะครับในไข่เนี่ยมันจะมีส่วนไข่ขาวที่เป็นน้ำเหลวๆนะครับให้เราตอกไข่ใส่ลงในกระชอนครับเราจะกรองส่วนที่เป็นไข่ขาวเหลวๆออกนะครับหลังจากที่น้ำเดือดนะครับลดไฟครับใช้ช้อนของเรานะครับคนน้ำให้เป็นน้ำวนหยอดไข่ลงตรงกลางครับ ไข่ดาวน้ำของเรานะครับหลังจากที่ไข่ขาว firm แล้วนะครับย้ายมาแช่ในน้ำเย็นจัดเพื่อให้หยุดความร้อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับสะเด็ดน้ำนำมาพักบนตะแกรงให้แห้งลงครับและนี่เลยครับขนมปังที่พลเลือกใช้ขนมปังโฮลวีตเนื้อละเอียดทานง่ายมีไฟเบอร์ครับใส่ชีสมอสซาเรลล่าลงตรงกลางนะครับผิวด้านนอกเนี่ยเราทาเนยให้ทั่วทั้งสองด้านเลยครับ เสร็จแล้วก็นำไปย่างในกระทะนะครับปิดฝาในช่วงแรกนะครับเพื่อให้ชีสด้านในโดนความร้อนและละลายครับ ง่ายๆครับลองทำแบ่งปันให้กับคนในครอบครัวนะครับและนี่ก็คือขนมปังกริลชีสอะโวคาโดไข่ดาวน้ำครับ